มึงถ่ายอะไรในห้องน้ำอ่ะ
อะไร อะไร
กล้องอะไรอ่ะ
ทำไม
กูแก้ผ้าอยู่ กูแก้ผ้าอยู่
ปึ๊บ อุ๊ย โอ้ โห สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของทุกคนแล้วกันนะครับที่ทุกคนถามหามาว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำคลิปแกล้งพี่บีเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นทำคลิปแกล้งเลยนะครับใช่ครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปแกล้งเพราะว่ามีภารกิจอย่างอื่นก็คือคุณบีเขาจะแบบไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยช่วงนี้จะบ่อยหน่อยนะครับตอนนี้ก็ยังไลฟ์อยู่ก็คือผมก็ถือโอกาสนี้แหละมาเปิดคลิปแกล้งดีกว่าทุกคนเป็นโอกาสที่เหมาะนะครับผมถ้าไม่แกล้งช่วงนี้ก็ไม่รู้จะแกล้งช่วงไหนแล้วนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้คุณบีเขาแบบว่าค่อนข้างจะระแวงค่อนข้างจะแอบรู้มากนิดนึงว่าเฮ้ยพี่จะแกล้งอะไรหนูเปล่าเนี่ยคือเขาจะมีความระแวงในตัวอยู่แล้วผมก็เลยบอกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสมาทำเท่าไหร่คลิปนี้แหละผมจะเอาความระแวงความรู้มากของคุณบีเนี่ยมาแกล้งเขาอยากรู้ไหมว่าผมจะทำคลิปแบบไหนทุกคนอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้นะครับแล้วทุกคนจะรู้เองนี่ อันนี้คือกล้องที่แบบว่าผมอาจจะใช้ถ่ายแบบพวกคลิปกิน ASMR คลิปกินอะไรเงี้ยบ่อยผมจะแกล้งเอากล้องตัวนี้แหละไปไว้ในห้องน้ำเพราะว่าถ้ามันไลฟ์สดขายของเสร็จเนี่ย เขาจะต้องอาบน้ำแล้วถ้าเขาอาบน้ำแล้วถ้าเห็นกล้องตัวนี้ตั้งอยู่คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมไม่ได้ไปทำคลิปแอบถ่ายไม่ได้เปิดกล้องตัวนี้นะทุกคนแค่จะเอากล้องไปตั้งไว้ทำเหมือนว่าถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งในห้องน้ำแล้วถ้าเขาอาบน้ำแล้วถ้าเขาเห็นกล้องนี้เขาจะเป็นยังไง นี่แหละความระแวงของเขาเขาต้องเจอแบบนี้คนขี้ระแวงต้องเจอแบบนี้ทุกคนตามต่อคลิปนี้ทุกคน ลุยโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้าแผนการเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่ กล้องฝาให้ดูเนียนๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน ก็ ไม่ต้องไปตั้งตรงไหนที่มันรับสายตาอะไรมากมายนะครับก็คือตั้งแบบโจ่งแจ้งนี่แหละทุกคนมุมนี้เลย เห็นปะให้มันมีอะไรบังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นี่ แบบนี้เลย เอางี้เลยทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำใช่ไหมจะเห็นกล้องแบบแล้วจะดูกันว่าบีก็จะเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องมาลุ้นอีกทีนึงนะว่าบีจะเห็นหรือเปล่านะ ถ้าเห็น react จะอยู่ด้านนอก แต่กล้องนี้ไม่เห็นนะทุกคนต้องขอด้วย <laughs> คือมันไม่เห็นเห็นไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเราดู react ถ้าเห็น ก็คือแจ็คพอตแต่ถ้าไม่เห็นก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ต้องลุ้นตามๆกันนะแต่ผมว่าเห็นยังไงก็เห็นเพราะว่ามันโดดเด่นมาก ยังไงก็ต้องเห็นทุกคนเพราะมันโดดเด่นเหลือเกินโอเคตามต่อคลิปนี้เดี๋ยว รอเวลาให้คุณเขาไลฟ์เสร็จรอเวลาให้คุณเขาทำงานเสร็จแล้วเขาก็จะเข้ามาอาบน้ำและนั่นแหละคือแผนการของเราที่เราจะเริ่มทุกคน ตามต่อคลิปนี้นะอย่าพลาดนะอย่าพลาด ไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็ เสียงเงียบลงไปแล้วน่าจะไลฟ์เสร็จแล้วแหละทุกคนเราเข้าแผนการกันเลยดีกว่านะครับผม รอนานมากเป็นชั่วโมงคลิปนี้รอนานมากกว่าจะไลฟ์เสร็จนะครับทุกคนเริ่มแผนกันดีกว่าครับผมไป
โอ้โห ไม่ช่วยเลย
อะไร
ไม่ไปช่วยหนูเลย
ให้พี่ช่วยอะไรอ่ะ <laughs> คืออะไรก็พี่ก็ช่วยก็ช่วยแบบว่าส่งกำลังใจไปให้ไง
ไม่ ไม่ออกไปช่วยกันหน่อยอ่ะทั้งยืนไลฟ์ทั้งแพ็คของเนี่ย ปวดหัวแล้วเนี่ย
คือ ขึ้นตั้งแต่กี่ทุ่มอ่ะ ไลฟ์กี่ชั่วโมงอ่ะ2 ชั่วโมงได้ไหม แต่รู้สึกว่านานมากอ่ะ
นี่ไม่ออกไปเลยอ่ะไม่ไปดูเลยอ่ะ
ไม่ก็
ไลฟ์อ่ะตั้งแต่4 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะ
ไม่พี่ก็เห็นอยู่
ไลฟ์3 ชั่วโมงอ่ะ
ก็ออกไปก็เห็นอยู่พูดอยู่ให้พี่ช่วยอะไรอ่ะ
ยืนไลฟ์3 ชั่วโมงอ่ะพี่
ให้พี่ไปช่วยไลฟ์ให้พี่พูดนะคุณลูกค้าขานู่นนี่นั่นงี้เหรอ
เอาอย่างน้อยพี่ก็ไปช่วยหยิบอันนู้นหยิบนี่อะไรอย่างงี้ก็ได้อ่ะ
เออก็เรียกดิเขาหลังก็เรียก
เนี่ยไลฟ์3 วันติดเนี่ยไลฟ์3 ชั่วโมงมาตลอดทุกวัน3 ชั่วโมงยืนเปลี่ยนยืนเปลี่ยนเสื้อผ้า
เรียกก็ ไม่เรียกพี่ก็ได้พี่ก็ไปก็หนูไม่เรียกอ่ะ
จริงๆบางทีไม่ต้องให้เรียกไหม ฮะ ก็คือยังไม่สลดยังดูอยู่
อะไรนะ อ้าว
ตากูจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ก็อยากใช้อะไรก็เรียก
นอนแล้ว
อะไรมานอนอะไรล่ะ ไปอาบน้ำ
ไม่อาบไม่ไหวจริงๆอะนอนขอนอนนึงนะ
อุ้ยไม่ได้ทั้งวันแล้วจะมาไม่อาบได้ไง ไม่ได้เลยอันนี้
คือมันจะหลับกลางอากาศอะ
รู้ถ้าเหนื่อยมากสิ่งที่ดีที่สุดคือทำให้เราชุ่มชื้นขึ้นทำให้เรากระปรี้กระเปร่าขึ้นคือเราต้องอาบน้ำเว้ย
เวลานี้จะตี 4ไม่ชุ่มชื้นจ้ะเนาะตี 3แล้ว
เฮ้ยไม่ได้ต้องไม่อาบถ้าไม่อาบนอนข้างนอกนะครับ อันนี้
ไม่เป็นไรพี่เป็นห้องนอกหนูไม่อยากนอนข้างใน
ไม่เกี่ยวเฮ้ยอันนี้ห้องมันสะอาดมากพอที่จะแบบให้คนที่อาบน้ำเท่านั้นนอน จะมาแบบว่าคนไม่อาบน้ำมานอนไม่ได้ห้องนี้มันของต้องห้าม ถ้าคุณจะไม่อาบน้ำแล้วคุณจะนอนนู่นครับกรง อ่างเปาเฮงเฮงรุ่งเรืองรออยู่ถ้าจะไม่อาบน้ำอ่ะ
เออไงจะอาบไหมก็ไปอาบดิลุก
เฮ้ย ยังดูไม่จบ ขอดูบอลไฮไลท์
ไปดูข้างนอก
แป๊บหนึ่ง
ไปดูข้างนอกที่นี่ไม่มีคนดูบอล
ขอดูบอลแป๊บหนึ่งไฮไลท์จะจบแล้วไปอาบก่อนเลยเดี๋ยวพี่ดูเสร็จแล้วพี่ตาม
คันหัวก็คันอยากสระผมสระทีก็สระไม่ไหว
อยากทำอะไรก็ทำในห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำนั้นเป็นของคุณนะ เต็มที่เลยนะ
โน้ตมาอาบน้ำเดี๋ยวค่อยดูอย่ามาลีลาขอร้อง
อ้าว บีก็อาบก่อนดี
มึงนี่ลีลาเนาะ
เออ พี่อาบแป๊บเดียวแล้วเนี่ย สู้ๆนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้าแผนการยอมไปอาบน้ำแต่โดยดี ต้องบอกว่า ผมก็ไม่ค่อยอยากจะแกล้งเท่าไหร่นะ เพราะว่า เหนื่อย เห็นเขาไลฟ์นานมากก็คือแบบ แต่มันแผนการมันเริ่มมาแล้วทุกคนให้ทำยังไงอะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม ต้องบอกว่าถ้าเขาเห็นกล้อง งั้นก็คือแจ็คพอตแต่ถ้ามองไม่เห็นก็คือจบ ช่วยอะไรไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวรอว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ทุกคนว่าจะเห็นกล้องไหม ได้ยินเสียงน้ำไหม อาบอยู่ ถ้าเห็นก็คือโอเค แต่ถ้าไม่เห็นก็ จบ โอเค รอ
เฮ้ย น้อง มึงถ่ายอะไรในห้องน้ำอ่ะ
อะไร อะไร
กล้องอะไรอ่ะ
ทำไม
กูแก้ผ้าอยู่ กูแก้ผ้าอยู่
อะไรวะ
เฮีย
อะไร
ถ่ายอะไร
คืออะไรอ่ะ
กล้องอะกล้องอะไรในห้องน้ำอ่ะ
ก็ กล้องไหนมีที่ไหนล่ะ
กล้องอยู่ในห้องน้ำ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่เปล่า
มึงมาดู เร็วๆโยก
ใครถ่ายอะไร ไหน
น่า
เอาแล้ว
มึงทำอะไรอ่ะมึงทำทำไมอ่ะ
เออว่ะ
มึงทำทำไม
เฮ้ย
กูแก้ผ้าอยู่มึงถ่ายทำไม
แก้ผ้าจริงวะเนี่ย
ก็กูกำลังอาบน้ำกูล้างหน้าดีนะกูถูสบู่กูลืมไหมเห็นพอดีเนี่ย แล้วกูแก้ตอนกูแก้กูก็ไม่ได้มองอะไรชิบหาย
โอเคกูได้คลิปแล้ว อุ้ย เอ้า
โน้ตกูไม่ตลกดีๆ
อ้าว
ลบ
มันจะไปลบทำไมเล่าของดีๆอย่างนี้
แล้วกูชาบน้ำหน้ากูยังคาฟองอยู่เลยดีๆดิ
ได้คลิปแล้ว อุ้ย อ้าว โอ้โห อุ้ย อุ้ย
กูจะล้างหน้าอะไรที่มึงล้าง
โอ้ย เอาเหี้ย อุ้ยเหี้ยตกโคตรแรงเลยสัตว์ โอ้โห
โน้ทำทำไมอ่ะ มึงมันไม่กูเหนื่อยกับมึงว่ะ
ไม่จริงๆก็อยากเก็บ react กล้องในห้องน้ำเหมือนกันนะว่าจังหวะเห็นกล้องมันเป็นยังไง
มึงไม่เคยเห็น
ฮะ ไม่เคยเห็นนะดิหมายว่าไม่เคยเห็นตอนตกใจ
ลองมั่งไหมล่ะมันไหมล่ะ
อาจารย์อย่างนี้ปะ
วิ่งไปเอาผ้าไม่เอาเลย แล้วหันมาอย่างเงี้ย
ยังไงนะ
ล้างมาฝักบัวล้างหน้าอยู่ใช่ปะ
เออ
แบบอะไรกิน ก็ หันมาแบบนี้หน้าภาพเป็นอย่างนี้จริง
อย่างนี้เลยเหรอ
เฮีย
เหมือนกอริลล่าปะ อ้าอย่างนี้ปะ
ไม่แล้วอะไรแล้วคอนเทนต์แบบ
ไม่คือคอนเทนต์แนวที่รอโคตรนานอ่ะ
มัน ไม่ มึงรอนานกูเหนื่อยมากโน้ต
ไม่พี่ชอบหน้า นี้ว่ะแป๊บนึง ชอบหน้านี้มากเลยอ่ะ เนี่ยเออมันต้องอย่างนี้หน้าอย่างนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม
เขามันกูก็งงกับไอ้เวนนี่เนาะ
ไม่ คือจะบอกต้องคืออธิบายบีก่อนเพราะว่าคนในคลิปก็รู้แล้วว่าพี่ทำอะไรแต่อธิบายบีก่อนเพราะบีไม่รู้
ไม่แล้วเขาต้องมาเห็นสภาพแบบนี้ของหนูเหรอเนี่ย
คือ ตอนแรกอ่ะก็จะว่าจะแกล้งดีไหมวะจะทำไงดีวะก็คือเห็นไลฟ์สดขายของอยู่ก็เลยเออไหนๆมันก็เปิดคลิปแล้วว่ะรอซะหน่อยก็ได้พักนึงเกือบ4 ชั่วโมงอ่ะรอโคตรนานอ่ะ แล้ว
จริงๆหน้าแห้งแล้วอะไรเนี่ย โอ้ยมึงนี่มัน
บอกไปในคลิปด้วยนะบอกกับคนดูไปด้วยนะว่า
เชื่อปะกูไม่รู้จะตบมือนะตบอยู่นั่นนะตบ
โอ้ยเหี้ยวิ่งเลยอ่ะ
มึงอะ
บอกกับคนดูไปว่าถ้าบีเห็นกล้องก็คือสำเร็จแต่ถ้าบีไม่เห็นกล้องก็คือ ปล่อยคลิปนี้จมสรุปเห็นกล้องว่ะ
ไม่กูน่าจะเห็น
<laughs> ตามันดี
ตั้งแต่ข้าวดีกูไม่อาบน้ำเสร็จอะ
<laughs> ตามันดีทุกคนปล่อยเขาไปอาบน้ำนะครับโอเค คลิปนี้ถือว่าผมทำสำเร็จแล้วกันคือตาเขาดีเขาสามารถมองเห็นกล้องได้แล้วนะกล้องอันเล็กนิดเดียวเองนะนิดเดียวเนี่ยกล้องเท่านี้เองเห็นได้ไงวะแม่งตาดีชิบเป่งเลย เออทุกคน นะฮะคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะไม่ใช่แบบว่าไอ้ที่นานนี่ไม่ใช่เนื้อหาคลิปนะหมายถึงว่าผมมารอนานหน่อยเกือบ4 ชั่วโมงอะโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโหนานมากกว่าจะแกล้งได้ นะทุกคนเห็นความพยายามผมปะ รอนานมากอะฝากรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน จะถ่ายแล้วนะ
โอ๊ยอุ้ย อี เฮ้ย
โอเคไปแล้ว
มึงหลับมาเดียว